เบิ่งรถเด้อเบิ่งรถให้น้ำเปล่าเด้อท่านว่าเด้อ
เพิ่นมากมาก เห็นแม่ต้อยเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดซอยได้ธันวา ได้ย้อนอยู่ กินก็เก่งเฮ็ดเวียกก็เก่ง <laughs> กินข้าวมื้อจักเทื่อ นะว่า
ไม่ได้กินข้าว
มื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวอยู่
ข้าวไม่ได้กินข้าว
โอ้ ออกกำลังกายลดหุ่น เรียนอยู่อนุบาลสาม ไปโรงเรียนกะลางมื้อกะถืกหมู่ตีมาข้างไข่มา <laughs> ลางส่วนหลายก็ไปตีแต่หมู่ แม่นบ่ว่า <laughs> อย่าเป็นนักเลงเด้อลูกเด้อมันบ่ดียินบ่ ลางมื้อกะถือเขาลุ่มมาที่เราเพิ่นใหญ่กว่าหมู่ <laughs> เบิดแล้ว เออ
นักเลงได้ไอ้วะ
จัก
อันว่านี่วะ พ่อกับบ่นักเลงได้แม่
เออพี่ย่างออกมาทางพี่ลูก ย่างมาทางพี่เด้อ
นั่งได้บ่แม่ใหญ่นี่ นั่งแม่ใหญ่บ่เออ โอ้ยนั่งสูงกว่าแม่ใหญ่เลยบัดนี้นี่ นั่งเบิ่งรถเบิ่งรถซอยเด้อ
อืม
ทางไหนมาก่อนก็ไปทางนั้น เอออีหลีตัวละแม่ใหญ่คันไปทางผีก็มาก่อนก็ไปทางนี้ไปก็ไป อันมีรถทั้งสองทางเด้
ม่วนบ่ ม่วนบ่เฮ็ดสวนนำแม่
เราอันนั้นตั้งท้ายมัน
หึ ม่วนบ่ว่าให้พี่น้องเฮาฟังแหน่
พันแปดไปแล้วแม่
หึ
ม่วน
ม่วนครับส่วนตัว
อันต่อไปซอยละสิบเดียวสิบ บ่อยากเว้าดังมันเป็นของเป็นของในตลาดนะ ตามจริงเขาก็บ่ให้เต้นคันมันติดมันติดเขานะก็เลยบอกว่าเสียเทศบาล
ไผละมาตัดหญ้า โอ้ลุงแหวนตัวนะ
พ่อแวน
ลุงแหวนพูนพูนเอิ้นพ่อแหวนแหน่พ่อแหวนมาตัดหญ้าให้งัว <laughs> หดมาหมองใหม่เรื่อยได้แม่เว้ยหดแต่หมองเก่า
เปิดสื่อให้ใหม่ๆท้องโกเสีย
เสียอีกแล้วบ่
ใช้มือเดียว
เกือบมื้อนั้นซื้อเสียอีกแล้วบ่
เอาเสียงล่ะ
ที่เหลือ
โอ้ยรักษาเกือบก็บ่กุ้ม ไปโรงเรียน เบิดน้ำหันก็พอละลูกนะ น้ำมันบ่ไหลเดี๋ยวเปิดใส่กะละมังไว้น้ำ บ้านเฮาขี้หลายแน่อยู่ คนใส่หลายหมู่บ้านใหญ่ พุ่นไปหดลุงหนูพุ่นเร็วๆสงกรานต์ลุงหนูแน่ <laughs>
คือสร้างละเอียดแต่ว่า
ได้ย้อนถ้ามากถ้าว่าเฮ็ดสวนแล้วมันม่วนมันมากตัว
อีแล้วทางนี้
เออ
คือค่ะ
หูหญ้าหูผักได้มันลกหญ้าออกให้มันครับ
โอ้ เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
อืม ม่วน
เดี๋ยวพักที่นะ
งามบ่ผัก ผักไม่ต่อยงามบ่ โหใส่ต้นหอมน้ำในตี้เว้ย ยิ่งใส่แต่หมองเดียว <laughs>
ไปแล้ว
เออ ไปใส่ล่ะ
ไปวารินจ้า
บ่
จ้า
เออ เสียมหน่อยก็ซ้ำคนนั่นล่ะ ยามมื้อเช้ามาเข้าสวนออกกำลัง <laughs> สับตีนเจ้าของเด้อ <laughs> เสียมตำหัวแม่ล่ะ เออ ออกบ่น้อหญ้ากอเดียวเนาะ โอ้ ออกไว้เก่งเก่ง เออโอ้ยได้ย้อนอยู่ตัวนี้เบิ่งแม่สิพาเฮ็ดเบิ่ง เสียมหน่อยนี่ อันนี้ขนาดได้นี่ ซื้อมาหาสิบบาทนี่ใส่คุ้มค่าแห้ง
นี่
เออ
แม่ว่าว่าเสือ
ออกเสยติละลูก สวนถ้ามีหญ้าผักก็บ่งาม
ต้นอีหยังนี่
หึ
นี่
โอ้ยหมดขวยหมดลูกขวยหมด
หมด
สิขยายหอมออกมาปลูก ยับมาไก่ทางใหญ่เรื่อยล่ะ ปลูก ใกล้ๆคนมันก็งามพี่น้องอันใดก็ได้ นี่ก็หิวคู่หิวขี้ดินมาใส่มาถมเอา ดินทั้งไต่กับแกนแกนเด้พี่น้อง
อื มเอ้ตายมัน
โอ้ เอามือลกเอาเลยบ่ลูก
เออเอามือเอาเอาเลย
บ่ ต้องพรวนดินให้นำ
เฮ้ยใครทู่
โอ้ได้ย่อนขนาดเลย เพิ่นอยากซอยพี่น้อง หมดกัดได้ลูกไว้หมดได้อยู่หันน่ะล้างมือออกซะไป เดี๋ยวแม่สิขุดเองมองนี้
มันแม่งาม
เออมันมีขวยหมดหมดแดง
งามงามงาม
เออหมดแดงเอา
หมดแดง
เออล้างมือล้างตีนออกเลยเลย ล้างตีนออกน้ำร้อนๆ เหยียบพักแม่ละ <laughs> ร้อนแล้วบ่
ก่อน
ร้อนแล้ว เออโอ้ยเตะต่อ
ใส่คอ
เตะ เตะต่อตีนแตกแล้ว ดินถ้าใส่อันนี้ก็สิล้วนสุยดีพี่น้องนี่เห็นบ่ ขี้หมูกับผสมแกบขี้ไก่กับผสมแกบ โอ้ยสับผักจ่อย สามต้นนี่ใหญ่บ่ทันหมู่เลย ดอกไม้ก็บ่งามแล้วพี่น้อง ฝนเลงมันคักโพดก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ขอน้ำร้านมา มาปลูกไว้ โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนกะมิดจีรีอยู่พี่น้อง เพิ่นมาตรวจก็บ่ฮู้ว่าได้ที่ใดดอก เพิ่นบ่แจ้งมา บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลย กะปลูกไปพอเฮาได้กินล่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนมีโครงการเจ้าของก็ปลูกอยู่เลย ปลูกปลูกอยู่เบิดปีเนาะจ้ะแปลงนี้หน้าบ้านนี่ แต่ว่าก็สิสลับ ปลูกคะน้าแหน่ผักกาดขาวแหน่ ผักกวางตุ้งแหน่จ้ะ พอได้เก็บกินเจ้าของ พอบ่ได้ซื้อเพิ่น เป็นผักชีลาวแหน่หอมเปรย์แหน่ชีหอมแหน่ ตื่นเช้ามาก็ขายของนำ แล้วก็เข้าสวนรกหญ้านำ มื้อละเล็กละน้อย ถ้าพรวนดินให้แหน่เรื่อยเรื่อยก็สิผักเราก็สิงามพี่น้อง อันนี้ลูกชายเพิ่นจัดให้ <laughs> จัดสวนให้
มื้อนั้นได้หน่อไม้ใช้มาแกะ
หน่อไม้ตลาดติ หน่อไม้ดองน่ะ
บ่แม่นหน่อไม้สด
บ่ หน่อไม้ดอง ซื้อมาแต่ตลาดสองถุงห้าสิบบาท ดินล้วนดีอยู่
แกงอยู่หน้านั่นเด้
เดี๋ยว เออ หน่อไม้ดองได้นั่น ห้าสิบบาทอยากอีกบ่ บ่ผิดบ่
ว่าแต่หน่อไม้สด กินแล้วก็แล้วไปบ่พออยู่ซื่อได้ล่ะ
บ่เจ็บบ่ผิดตัว
บ่
<laughs> กินแล้วก็แล้วบ่ ยายเลาป่วย โรคไต แต่ก่อนก็สิ เที่ยวโรงบาลดู๋พี่น้อง บัดนี้ได้ฟอกไตแล้วก็อยู่ดีมีแรงก็ดีขึ้นหลายจ้ะ ก็พออยู่อยู่ <laughs> แต่ว่าผมหล่น ฟอก
ไข่กูบ่พอ
ฟอกช่วง ได้ล่ะ มันกำลังหล่นเนาะฟอกมาโดนเติบแล้วเดะพี่น้อง
หกเดือนผมหล่น
หกเดือน แต่ว่ามันก็ปลงใหม่อยู่เดะเนาะ
ปงเลยกำลังปง
เออกำลังปลงใหม่
กำลังแซมขึ้นขึ้นนะยะสากสาก
อืม เฮ็ดห้องฟอกให้เรียบร้อย ก็แต่กี้ก็เที่ยวหาแต่หมอพี่น้อง หาหมอซุมื้อ
เที่ยวหาหมอจักเทื่อดอกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้พออยู่แล้วล่ะ
หกเดือนบ่ได้เที่ยวหาหมอเลย
อืม ตั้งแต่ฟอกมาบ่ได้เที่ยวเลย แต่กี้เลาคาแต่ย้าน
แต่หมอนัด หมอนัดไป อันนั้น เอาผลเลือดไปตรวจ เท่านั้นล่ะ
คาแต่ย้านบ่กล้าฟอก
ถ้าผู้เป็นแล้วอย่าสิย้านเด้อ
เห็น เห็นหลายหลายคนไปคลินิกไปพ้ออาการคือยายเลยเด้พี่น้องเลาว่าเขาว่าท้องแข็งนะแม่
ไปเบิด แม่น
ท้องแข็งเต้นดึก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 บัดนี้ก็เมื่อยฮาก
เออ
กินหยังก็บ่ได้ก็อาการของโรคไตล่ะพี่น้อง
แม่น
เป็นแห้งๆก็น้ำท่วมปอดนอนก็บ่ได้
นอนบ่ได้สี่มื้อแหล้ว ก่อนสิได้ฟอกนี่
ถ้าระยะ
นั่งตลอด
ก็พอฟ้องแต่ระยะที่สี่เนาะหมอว่า
ระยะที่สี่
แม่นบ่
เออ
แต่ยายเลาเป็นระยะที่ห้าจนสวอยไปแล้วล่ะพี่น้อง เลาจั่งตัดสินใจฟอกก็เลยได้อยู่นำลูกนำเต้า ต่อไปก็ซั้นก็เรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs>
ตู้ฟอกเราบ่เฮ็ดหรูหราก็ได้ดอก ถ้าเราบ่มีเราก็เฮ็ดพอเราฟอกได้ เข้าได้
แต่ว่าสำคัญก็ต้องเฮ็ดห้องฟอก เพราะว่าเพิ่นต้องมาตรวจ ถ้าบ่มีห้องฟอกเพิ่นก็บ่ให้ยา
เพิ่นก็บ่ให้ยา เพิ่นก็บ่เตรียมพร้อมให้เรา ถ้าบ่มีห้องฟอก
อืม
ก็ว่าเราบ่เตรียมพร้อม ไคอยู่ดอก
จ้ะ
ดีขึ้นหลายเติบ
ก็
ไปหั้นมานี่ก็ได้นะ บ่ได้เมื่อยได้สวอยกินข้าวก็ได้
อืม
นอนก็หลับ
อืม ก็หายห่วงอยู่พี่น้องแต่กี้นั่นอาทิตย์หนึ่งสามเทื่อสี่เทื่อลางมื้อก็สองรอบสามรอบหอบกันไปโรงบาลจ้ะ เมื่อย เมื่อย เมื่อยย้านแม่บ่เซา <laughs> แต่ว่าแม่พออยู่แล้วก็เซาเมื่อยบาดนี้ กินข้าวก็แซ่บอยู่แต่ว่าก็กินพอประมาณ ผักสีเขียวนี่กินบ่ได้เลย ให้กินแต่หมูกะหล่ำหมูผักกาดสีขาวพี่น้อง อันใดโพแทสเซียมสูงๆก็กินบ่ได้ผลหมากรากไม้กับเพิ่นก็เบิ่งค่าผลเลือดตลอดคือกันละหมอก็ได้ คลิปนี้ก็พามาชมสวนหลานน้อย มาเอาหุ่นสวนซอยแล้วก็อัปเดตอาการป่วยยายพี่น้องก็พออยู่ แต่ว่าก็ต้องละเอาน้ำเข้าน้ำออกมื้อละสี่เทื่อจ้ะพี่น้องสี่รอบก็อยู่แบบพอเพียงแต่ว่าก็ต้องหาเงินคือว่านั่นล่ะสำคัญยามเราไปนอนโรงบาลพี่น้อง แม่นบ่ได้เสียค่าโรงบาลก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า